Super hot. If you wanna ride with your woman and funny, you can't feel hot to go. If you wanna ride with the honey and honey, you can't be out to go. Number I super hot, super hot.
ธาตุแท้ของลูกผู้ชาย Honda Nova อาร์ เอส Super เผ็ดยิ่งกว่าเผ็ด
เอาไว้เดี๋ยวจอนี่จอนี่ เอาไหมเอาไหมทางตรงเอาไหม ไม่เอาไกลรถเยอะหนึ่งสอง เยี่ยไปไหนวะไอ้สัตว์ เขามีกล้องครับ เอาไหมเดี๋ยวจอนี่จอนี่ เอาไหมเอาไหมทางตรงเอาไหมว่าว่า ถึงสะพานเนี่ยถึงสะพานถึงสะพานก็พอ ไม่เอาไกลรถเยอะหนึ่งสอง
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูออกเกียร์สอง แม่งกูออกกูออกเกียร์สองไอ้สัตว์ โอ้ เดี๋ยวเราดูคลิปวันดูคลิปวัน กูถ่ายคลิปมา แม่งกูออกเกียร์สอง โอ้บอ นี่นี่นี่ มึงจะไปไหน ไปเริ่มไปเริ่มที่เดิมเลย ไปเริ่มที่เดิม โอ้กูไม่ได้หมอบนานแล้วแม่ง
โอ้ยใกล้โพดเดี๋ยวเข้ามาปูใกล้โพด
โอ้รถมาแม่งโอ้รถมา
ฮะ
เอาเด้อ หนึ่งสองสามไป ผมแม่งทิ้งกูเลยว่ะ ไอ้ไอ้เหี้ยมึงรถมึงแรงไงวะ
ฮะ อะไรนะ
ตามไม่ทัน
เอากูว่าแล้ว
โอ้หามึงเอ้ย <laughs> โอ้ย ครับรถรถมันแรงมันต้องเจอกับรถยี่ห้าผมครับคันเนี้ย เดี๋ยวเผื่อกูได้ลง YouTube ในคลิปนี้เผื่อกูได้ลง YouTube เออ ขี่ขี่ธรรมดาไม่ต้องขับแรงหรอก
จะลองทางไกลเหรอ
เฮ้ยกู ไม่รู้อ่ะ
มึงจะไหลทันกูอยู่วะ
ไม่ทันอยู่แล้ว
เออทันหรือวะ
ไม่ทันกูดูเหรอ
ฮะ
ไม่ทัน
ตามมึงทำคลิปให้
เออนั่นแหละ
เออกูจะขับให้
โอ้โหจะขี่เขา ครับคนขี้โม้ไว้ทำลูกครับที่จริงก็รถเดิมมาแหละแต่รถผมมันไม่แรงจริงครับ
เห็นเห็น เอาเท่าไหร่ เอาจะเอาหน้าไม้เท่าไหร่
เอ้แต่มึง
เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวลองให้ ถึงไม่ถึงอ่ะ ถึงไม่ถึงก็ต้องลองหรอว่า
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高是阔步。须知此山头猛虎满布，胆小飞鹰决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，配角孤高。
โอ้ย Get up get up ทะลุเป้าหมายทะลุเป้าหมาย ถึงอยู่ทีนี้
อะไร
ถึงอยู่
มันโม้ครับทุกคนนะ มันจะไล่อะไร
ใส่กอง
ฮะ
กองแล้วก็
ใส่กลองแล้วก็ใส่เบสใส่กีตาร์ใส่คีย์บอร์ดนะครับ
เรือน เรือน กองเรือนลิ้นเร่ง
<laughs>
แล้วก็กล่อง
เออ
remap